สื่อไต้หวันรายงานพบหญิงสาวป่วยมะเร็งตับลามไปปอด ทั้งที่ไม่มีพฤติกรรมการดื่มแอลกอฮอล์ แพทย์คาดอาจเกิดจากการทานเนยถั่ว จากกรณีที่สื่อไต้หวันรายงานพบหญิงสาวเข้าพบแพทย์ด้วยอาการอาหารไม่ย่อยกระทันหัน และผลตรวจพบว่าเธอป่วยเป็นมะเร็งตับ และแพร่กระจายไปยังปอด แต่ไม่ได้มีพฤติกรรมเสี่ยงอย่างการดื่มแอลกอฮอล์ แต่กลับพบว่าความเชื่อมโยงทั้งหมดอาจเป็นเพราะการกินอาหารเช้า นายแพทย์หลุยส์โบเรน แพทย์และผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการเวชศาสตร์ ระบุในคอลัมน์ Good Morning Health ว่ามะเร็งมีสาเหตุที่เป็นไปได้คือ พันธุกรรมมะเร็ง การติดเชื้อ การสูบบุหรี่ การดื่มสุรา ซึ่งจากกรณีของหญิงสาวรายดังกล่าว นายแพทย์หลุยส์โบเรน ได้สอบประวัติต่อและพบว่า เธอชอบกินเนยถั่ว เป็นเวลากว่า 20 ปีแล้ว ที่เธอกินขนมปังปิ้งทาเนยถั่วเป็นอาหารเช้าทุกวัน ซึ่งสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากการกินเนยถั่วปนเปื้อนอะฟลาท็อกซินเป็นเวลานาน อะฟลาท็อกซินเป็นสารก่อมะเร็งที่องค์การอนามัยโลกชี้ว่าร้ายแรงที่สุด กำจัดก็ยาก แถมปนเปื้อนอยู่ในอาหารหลายชนิด รวมทั้งในถั่วลิสง ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำเนยถั่ว เป็นหนึ่งในอาหารที่พบบ่อยที่สุด หากมีการจัดเก็บไม่ดี นอกจากถั่วลิสงแล้ว สารนี้ยังแฝงในอาหารหลายชนิด เช่น ข้าวโพด พริกแห้ง กระเทียม เต้าเจี้ยว เต้าหู้ยี้ เมล็ดฝ้าย ข้าวฟ่าง และมันสำปะหลัง ถือเป็นสารเคมีที่สร้างขึ้นจากเชื้อรา ซึ่งเติบโตได้ดีในอากาศร้อนและชื้น ถ้าได้รับอะฟลาท็อกซิน ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการในระยะแรกๆ จะแสดงอาการเมื่อเกิดการเรื้อรังแล้ว ทำให้เกิดการอักเสบของตับเรื้อรัง เกิดภาวะตับแข็ง ก่อเกิดมะเร็งตับ จึงควรเลือกซื้ออาหารที่บรรจุภาชนะปิดสนิท เลี่ยงการเก็บอาหารในพื้นที่ชื้น หรือหากสังเกตเห็นอาหารที่มีราสีเขียวอมเหลือง ต้องทิ้งไปเลยค่ะ ห้ามนำมาปรุงอาหาร ในทางการแพทย์จีน การดูแลตับจึงถือเป็นพื้นฐานของการดูแลสุขภาพ เอินเวย์ได้เลือกใช้สมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งเป็นต้นตำรับยาบำรุง ฟื้นฟู ปรับสมดุลตับ มีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า 800 ปี ผ่านการศึกษาวิจัย และผ่านการสกัดที่ทันสมัย ซึ่งมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญ เพื่อบำรุงฟื้นฟูตับ ปรับระบายพลังลมปราณของตับ ลดความรุ่มร้อนของตับ ปรับยินหยางให้สมดุล ปรับอารมณ์ความรู้สึกให้คงที่ ช่วยให้ผ่อนคลาย ส่งเสริมให้มีสุขภาพจิตที่ดี ปรับกระบวนการเมตาบอลิซึมของฮอร์โมนต่างๆให้สมดุล รักสุขภาพใส่ใจดูแลตับ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ 02-7514399